หลายคนนะคะคิดว่าชีวิตตัวเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเป็นเพราะ 1. หนูไม่มีพรสวรรค์ค่ะครู 2. ผมไม่ได้มีตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่จะสนับสนุนผม วันนี้ค่ะ kru-Ngor อยากจะบอกว่า ไม่เกี่ยวเลยค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงๆแล้ววันนี้ครูเอาเคล็ดลับ5ข้อนี้ค่ะที่ kru-Ngor ใช้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินแล้วมันทำให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของ kru-Ngor ได้ ข้อที่1ค่ะคุณรู้ไหมคะว่า คลื่นที่เราส่งออกจากตัวของเราเนี่ยมันมีผลในการดึงสิ่งต่างๆที่เท่ากับคลื่นของตัวเราเนี่ยมาเจอกันเดวิดอาร์ฮอว์กินส์ค่ะเขาได้ทำชาร์จเกี่ยวกับเรื่องของ vibration หรือความแรงสั่นสะเทือนของคนเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เต็มไปด้วยความโกรธเกลียดชังเนี่ยคลื่นจะเป็นลักษณะของการหดเข้าค่ะ จะเป็นลักษณะของคลื่นความถี่ต่ำจะอยู่ประมาณ 20 เฮิรตซ์นะคะในขณะที่คนที่มีความรักมีความสนุกมีความเบิกบานมีความตื่นรู้ทางปัญญาคลื่นของเขาเนี่ยจะสูงถึงประมาณ700ถึง 1,000 เลยทีเดียวนะคะทีนี้เราลองนึกถึงนะเวลาที่เราจะไปจูนหาคลื่นวิทยุเนี่ยเห็นไหมคะเราจะฟังคลื่นไหนเราก็ต้องจูนหาคลื่นนั้นให้เจอเราถึงจะได้ฟังสิ่งที่เราอยากฟังถูกไหมคะเหมือนกันเลยค่ะถ้าวันนี้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยการกลด่าโทษตัวเองด่าคนอื่นรู้สึกผิดอยู่อย่างนั้นวนอยู่กับความทุกข์เราก็จะกลายเป็นคนคลื่นต่ำ คลื่นต่ำก็จะดึงดูดสิ่งที่มีลักษณะคลื่นที่ต่ำเหมือนกันเข้ามาหากันเมื่อเราจูนอะไรเราก็จะเจอสิ่งที่เราจูนนะคะเราส่งอะไรออกเราก็ได้รับสิ่งนั้นเข้าฉะนั้นเราต้องรู้จักก่อนว่าเราคือผลแห่งการนำสิ่งดีๆเข้ามาจากการจูนอารมณ์ของเรานะคะ ข้อที่2ค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเซตเป้าหมายที่เคลียร์ว่าคุณจะเอาอะไรให้ชัดจะทำให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรามันมีความหมายกับเรายังไงถ้าสิ่งนี้ปรากฏขึ้นกับเราจริงๆอย่าไปอยากได้อยากมีแบบที่ชาวบ้านเขามีกันค่ะแต่จงเป็นการอยากปรารถนาบนสิ่งที่เป็นความต้องการที่แท้จริงของเราตอบชัดเจนได้ว่าเรามีสิ่งนี้อยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยเพื่ออะไร ข้อที่3ค่ะเมื่อคุณเซตเป้าหมายของคุณได้แล้วคุณส่งพลังงานบวกคุณเอา2อันนี้มารวมกันค่ะ ให้ทุกครั้งที่คุณนึกถึงเป้าหมายในชีวิตของคุณน่ะ และให้คุณส่งพลังงานที่ดีไปรองรับภาพนั้นเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนึกว่าคุณเห็นคุณอยู่ในรูปร่างที่ดีสุขภาพที่ดีนะคุณอาจจะนึกถึงความสุขความเบิกบานอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วคุณเอาภาพที่คุณอยากเป็นกับความรู้สึกเนี้ยมาผสมกันค่ะมันจะทำให้คลื่นของเราเนี่ยดึงดูดสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ดึงดูดแค่โอ้เป็นกฎแรงดึงดูดให้สิ่งต่างๆมาแต่มันจะดึงดูดทรัพยากรที่ดีในตัวเราให้พุ่งไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการค่ะ กฎข้อที่ 4 คือโฟกัสค่ะ เราเคยได้ยินใช่ไหมคะ where focus goes energy flows and result shows ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาโฟกัสไปให้กับอะไรบางอย่าง เราก็จะเอาพลังงานของเราไปให้สิ่งนั้น และผลลัพธ์มันก็จะปรากฏในชีวิตของเรา เหมือนกับในอิทธิบาท4ค่ะ อิทธิบาท4โฟกัสก็คือข้อจิตตะข้อที่3ใช่ไหมคะ คือการที่พุ่งเป้าไปสู่สิ่งที่เราต้องการ นึกถึงมันพูดถึงมันทำมันอยู่อย่างนี้ค่ะ ไม่มีการถอดใจ ไม่ทรยศกับเป้าหมายของตัวเอง และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ข้อนี้หลายคนมองข้ามค่ะ คือการพาตัวเองไปอยู่กับกัลยาณมิตรค่ะ พาตัวเองไปอยู่กับแวดล้อมของคลื่นที่ดีเหมือนกันนึกออกไหมคะ ถ้าวันนี้เราเดินเข้าไปแล้วเจอคนที่แบบ เฮ้ยเป็นไงมั่ง เฮ้ยฉันมีเป้าหมายนี้ทำอันนี้ด้วยกันสิ เฮ้ยฉันเจอข้อดีของเธอนะ ข้อดีของเธอคืออย่างนี้นะ คนที่เขามีความสุขเขาจะกระจายคลื่นความสุขของเขาออกมา แล้วมันก็จะดึงคลื่นความสุขของเราให้เพิ่มพูนขึ้น แล้วมันก็จะไปแบบนี้ค่ะ เท่าทวีคูณ ลองไปสังเกตดูค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จ เขามักจะรายล้อมด้วยกับคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่มีปัญญามากกว่าเขาหรืออย่างน้อยต้องเสมอเขา วันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ลองเอา 5 ข้อนี้ไปลองใช้ในชีวิตเลยค่ะ ใครอยากที่จะมาพัฒนา 5 ข้อนี้ไปด้วยกัน ข่าวดีมากๆเลยค่ะ ครูเงาะกำลังมีคลาสชื่อ Subscription ค่ะ คือถ้าเกิดใครลงทะเบียนมาเรียนด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกันในกลุ่มต่อเนื่องถึง 1 ปี หลายคนอาจจะบอกว่าโห หนูอยากมีกลุ่มเพื่อนที่ดี หนูไม่รู้จะไปหาจากไหน ใน Subscription ค่ะ จะเป็นการกรองกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนอยากพัฒนาตัวเองด้วยกันทั้งสิ้น มีทั้งโค้ชนะคะ ในระดับที่เป็นโค้ช Certify ระดับโลกมาอยู่ในคลาสนี้ด้วย และที่สำคัญครูเงาะก็จะเป็น mentor ให้กับพวกเรา ในการพาพวกเราเดินทางไปสู่เป้าหมายของแต่ละคนให้สำเร็จแบบที่เราตั้งใจ ลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา มีเครื่องมือที่ถูกต้องที่ทำให้เราอยู่ในสภาวะที่ปล่อยคลื่นดีๆออกจากชีวิตของเรา มีคนร่วมโฟกัสไปกับเรา และทำให้ทุกเทคนิคในการที่จะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราเกิดขึ้นตลอดเวลา เราจะทำให้เป้าหมายของเราสำเร็จได้เร็วขนาดไหน ในคลาสนี้นะคะ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 1 ปีเต็มค่ะ ครูเงาะจะส่งคลิปให้ทุกคนได้เรียนนะคะ อาทิตย์ละ 1 คลิปเป็นอย่างน้อย บางอาทิตย์อาจจะมีมากกว่า 1 คลิปนะคะ แล้วทุกๆ 1 เดือน ครูก็จะมีไลฟ์ในการที่เราจะตอบคำถามกันอัปเดตกันว่าใครไปถึงไหนแล้ว เราจะมี buddy ในการร่วมเดินทางด้วยกัน ใครที่เป็นนักเรียนที่เอาจริงเอาจัง อยากพัฒนาตัวเองจริงๆ อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จในชีวิตตั้งเป้าไว้เลยค่ะ แล้วมาเดินด้วยกัน ถ้าเกิดใครเอาจริง ครูจะให้นักเรียนกลุ่มนั้นเป็นนักเรียน VIP เลยค่ะ ใครที่เอาจริงเท่านั้นนะคะ VIP ของครูไม่ต้องจ่ายตังค่ะ VIP คือขอแค่คุณเป็นคนจริงกับตัวเอง ครูจะเชิญนักเรียนเหล่านั้นมาเจอมาช่วยในการโค้ชพัฒนา mentor ให้คุณได้เข้าสู่เป้าที่คุณต้องการได้จริงๆ แล้วนอกเหนือจากการที่เราจะได้เจอกันในไลฟ์แล้ว เรายังมีกิจกรรมที่เราจะนัดเจอกันไปทำด้วยกันอาจจะเป็นการไป พัฒนาด้านปัญญา พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องร่างกายสุขภาพทุกอย่างที่เกี่ยวกับ self love ความรักนับถือตัวเอง จะมีกิจกรรมอยู่ในคลาสนี้ด้วยเป็นเรียกว่าวิชาเสริมไม่ใช่วิชาบังคับนะคะ เพราะว่าใครอยากมาก็มานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะรักษาโมเมนตัมให้กลุ่มคนที่มีเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองได้มาเจอกันค่ะนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะร่วมเติบโต อยากที่จะรู้วิธีในการสร้างคลื่นดีๆออกจากชีวิต มาเจอกันได้ในคลาสนี้ครูบอกทุกเทคนิคนะคะ ที่ทำให้ความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตที่ครูได้รับมาในวันนี้ มันปรากฏขึ้นในชีวิตครูอย่างไร ครูจะแชร์ทั้งหมดอยู่ใน subscription นี้นะคะ มาร่วมเดินทางและเติบโตไปด้วยกันนะคะ